กระทงนึงอ่ะได้เยอะไหมเซตเป็นโตะมึงอ่ะ หรือเปล่า
อ้าว
แล้วแบ่งกันแดด
ไม่เอาได้คนละกระทงใช่ไหมได้อาหารไม่เหมือนกันก็ล้อมวงดิกินข้าว
เอาแล้ว
กระทางสี่แพร่งอะเคยเห็นไหมที่มันนั่งลุมแดกยังไงกระทางสี่แพร่งอะเคยเห็นไหมที่มันนั่งลุมแดกยังไง
อยากเห็นหน้า
เหี้ยมาแล้วแบบ
ก็ตายมาแทนพวกกูนี่แหละกูจะได้ไปก็ตายมาแทนพวกกูนี่แหละกูจะได้ไป
เอาละค่ะวันนี้ก็อยู่กับรายการ Mission โป๊ะ Possible นะคะ วันนี้เราก็จะมาอยู่ในเกมโต้วาทีในธีมฮอลโลวีนนะคะ เออ มาทุกคนแต่งเป็นอะไรกันบ้างวันนี้เทคนแรกค่ะ
กูเป็นผีกระดูก ผีกระดูกแต่มีเนื้อหนังอยู่
กระดูกอะไรกระดูกอะไร
กระดูก
เอาต่อมาคุณบีมาอะไรบ้างเลยแต่ง
ยืนโชว์ตัวคนนี้ยืนโชว์ตัว
ตัวนี้ตัวนี้ตัวหน่อยเอาผมออก
คนนี้
ทีมขนาดนี้ พยาบาลค่ะพยาบาลค่ะพยาบาลค่ะ
พยาบาลสาว
เดี๋ยวไส้เลยอ่ะ
ต่อไปค่ะคุณอ่ะค่ะ
คนนางคนนางมาอะไร
แกสเปอร์ผีน้อยเหรอ
ผีน้อยน่ารัก
แล้วแล้วคุณมดอะไรเออเนี่ย
แอดเวิร์ด
อ๋อ
แอดเวิร์ด
เอ้ามันมาทำอะไรไง
อ๋อไม่ค่อย advance เลย
คุณบีคุณบีเป็นอะไรวะเนี่ย
เป็นคนเป็น feel แบบ homeless
feel homeless feel แต่งตัวเป็นอะไรวันนี้นอกกินตัวเลยค่ะวันนี้มา
ไม่คืนนี้ฉันอะมาติดไทย
เออ
ฉันเป็นกระสือกลางวันฉันเป็นหญิงไงเป็นกระสือกลางวันฉันเป็นหญิง
มันเป็นหญิง มีทุกสิ่งทำ
โอ้
เออ
ไอลาเป็นมะเร็งค่ะ
อ่ะคุณ
ผีไม่มัวค่ะ
เออ
วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมโต้วาทีนะคะ ที่ได้ทั้งสองฝั่งเนี่ยมานั่งเถียงกันนะคะ ว่าใครจะอะไรยังไง และวันนี้เรามาใน topic ผีเร่ร่อน vs ผีบ้านผีเรือนค่ะ เออ แล้ววันนี้คุณบีมก็มีเพลงมาฝากพวกเราด้วยค่ะ ว่าเพลงอะไรวันนี้ต้อนรับวันฮาโลวีนค่ะ มา
องค์ พระสัม
ไม่เรา
จบแล้ว
เรื่องอะ
มันก็
เออเออเออ
เข้าธีม
เข้าธีมฮาโลวีนนะคะ แล้วคุณเสกก็มีกรมาด้วย เออ วันนี้มากรอะไรวันนี้
ผีเอ๋ยผีน้อย
เออ
เจ้าจะคอยไปอยู่ใหญ่
เออ
ใหญ่ไหนใหญ่ไหม ไปใหญ่โต้ดีกว่า
เออ
เก่งไหมไม่รู้
แล้ววันนี้คุณคุณหมิวนะคะ แต่งหน้าผีมาด้วยมายังไงแต่งหน้าผีสีอะไร
ยังไม่ได้แต่ง
อ๋อ
อันนี้น่าสนซอนแต่งมาเป็นผีอะไรคะ
ผียุ่นยุ่นปิ
อะไรอ่ะ
ผียุ่นคืออะไร
ไปนะคะ เราจะมาเลือกกันว่าใครเอาอะไร ขอให้ทุกคนหลับตาค่ะ มา อันแรก ผีบ้านผีเรือนยกมือขึ้นค่ะ ต่อไป ผีเล่ร่อนมา
แพ้ละ
อุ้ยแอบโดนแขนข้างคนข้าง
มาลืมตากันได้ ตอนเนี้ยฝั่งผีบ้านผีเรือนมีสองคนมีคุณอ่างกับคุณมด และที่เหลือก็คือทั้งหมดเลยค่ะ ฝั่งผีเล่ร่อนบ้า ต่อไปนะคะจะให้แต่ละทีมเนี่ยบอกประสบการณ์ของแต่ละทีมนะคะ เริ่มกันที่ทีมทีมอะไรนะเนี่ย
ผีบ้านผี
ผีบ้านผีเรือนเออมาอ่าพูดเลยค่ะประสบการณ์แต่ละคนเออว่าเจออะไรมาบ้าง
เอาเลยค่ะ
อ่ะอ๋อฉันก็มีก็เขาก็ say hi เนาะว่า say hi ห่างตาแบบว่าว่าว่าแวมแวมหน่อย อ่าเขาเขินอายไง เออที่บ้านฉัน
อ๋อพี่เขินขี้อายโอเคค่ะ
ใช่ที่บ้านฉัน
ส่วนมากเขาทำชอบทักทายเกี่ยวกับสิ่งของในบ้าน อืมแบบเล่นประตูบ้างแหละอะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
อันนี้เขาเรียกประตูใช่ไหม ประตูต่อไปต่อไปคุณคุณอ่างคุณอ่าง
แล้วก็สงสัยก็มีแบบได้ยินเสียงมาวู้วู้วู้เดี๋ยวนั้นแบบหลายๆคนวู้วู้เออประมาณนั้นข้างหูประมาณ
ทักทายแหละทักทาย
น่ารักแคปเปอร์นะคะต่อไปอ่ะคุณมด
ไม่เป็นไรค่ะเป็นแบบเป็นผีน่ารักมากอยู่ในบ้านสงบเรียบร้อยเลี้ยงหมาเลี้ยงพ่อแม่อะไรอย่างงี้
ผีอะไร
แบบหมายถึงว่าไม่ไม่หลอกคนในหมู่ไม่ไม่หลอกคนในบ้านนะคะแบบเป็น introvert ให้หวยให้อะไรอย่างงี้ดูแลรักษาบ้าน
ฝั่งต่อไปนะคะทีมผีเล่ร่อนหน้าปลุกนะคะมา
มันโยนแรง
แรงมากเคยเคยเจอแบบว่าเพื่อนอ่ะเคยไปยกของที่ใดที่หนึ่งนี่ใช่ไหม
เออ
แล้วทีเนี้ยเพื่อนอ่ะมันเหมือนแบบว่า พอรู้สึกปวดหลังปวดตรงนี้เขาเรียกว่าบ่าไม่ใช่หลังดิบ่าบ่า
สะบักสะบักเออ
เออบ่าอะไรเงี้ยพวกนี้แหละไอ้ทีนี้บอกว่าเพื่อนมันบอกว่ามึงกูรู้สึกอะไรไม่ค่อยดี ว่าแบบมันเจ็บตรงนี้ใช่ไหมพอมันไปยกของอะไรแบบตรงที่ของมันไม่รู้ไม่รู้ว่าตรงนั้นเป็นที่ของใครหรือเปล่า
เออ
นี่ใช่ไหมแล้วก็เจ็บไอ้ทีเนี้ยเพื่อนมันก็บอกว่าเดี๋ยวกูช่วยนี่แล้วมันก็ช่วยปุ๊บมันก็ไม่หาย
เออ
แล้วสรุปมันไปบอกว่า บอกแม่มันอะว่ามันเจ็บตรงนี้
เออ
แล้วแม่แล้วแม่บอกว่า ให้ไปหาหมอไหมอะไรอย่างงี้บอกว่าไม่ไปอะไรอย่างงี้ แต่สุดท้ายแล้วมันก็หายไปเองหายไปเองเลย
แค่นี้เหรอ
เออก็เหมือนแบบว่ามันมันแบบมันก็เหมือนคือแบบว่ามันกลับไปที่เดิมว่า กลับไปเหมือนว่าแบบไอ้ที่นี่เนี่ยมันคืออะไรเพื่อไปหาหาสิ่งที่แบบมันอย่างเงี้ยสรุปก็เหมือนแบบว่าเราไปส่งเขากลับที่เดิม
อ๋อ
ก็ตรวจตามตามไปด้วยอะไรเงี้ย
เขามาได้เขากลับไม่ได้
อืม
ก็เป็นอะไรเขาตอบไม่ได้
ทำไมกลับไม่ได้
ไม่รู้
ผีงี่เง่าปะ
ไม่ใช่ผี
เอ้า
ก็เลยไม่รู้ไง ก็ไม่รู้
อันนี้ฉันขอเล่าจริงจังบ้างนะ
เออ
ก็คือวันนั้นอ่ะ ฉันแบบว่าตื่นแบบนอนตอนเย็นแบบว่าโพเพก็ตื่นมาไปซื้อข้าวอะไรเงี้ยกลับมาห้องก็กินข้าวปกติ รู้สึกแบบแปลกๆ เริ่มแบบเห็นอะไรแวบๆที่ห่างตา ก็เลยแบบเอออาบน้ำดีกว่า อ๋อเดี๋ยวเข้าห้องน้ำเห็นกระจกข้าวเหนียวที่กลับมา นึกว่าเห็นผี อยากอยากอยากถามว่าเอางี้อยากให้โหวตดีกว่าว่าที่เล่ามาเนี่ยประสบการณ์ใครแบบดูน่าสนใจสุด
ไม่มี
เฮ้ยแต่ของฉันเรื่องจริงไม่ใส่ไข่
อะไรจริงไม่ใส่ไข่นะคะ
เรื่องจริง
เรามาเริ่มกันที่ราวแรกเลยค่ะ มา เริ่มกันที่ราวแรกนะคะ จะมาเสนอข้อดีของทีมผีบ้านผีเรือนนะคะอ่ะเริ่มได้ค่ะมา
ก็จอยๆเราอ่ะอ่ะง่ายๆนะ
เออเออ
เราอยู่ในบ้านใช่ไหมคนดูซีรีส์ดูอะไรเราก็ได้ดูด้วยอ่าเราจะเป็นอะไรดูได้หมดเลย
ก็จะก็จะมีหนังให้ดูหลากหลาย
ก็คือเหมือนแบบเออเรามีบ้านเรา
เออ
ของกินก็ไม่ต้องหาเสื้อผ้าก็มีใส่
เออ
ก็อยากได้เสื้ออะไรก็เข้าฝันสิจ๊ะ
ใช่
เออไม่รู้อาจจะไปเข้าฝันใครอ่ะไม่มีอ่ะจะได้ปะล่ะเออซีรีส์ได้ดูไหมล่ะ
เสื้อขาด
ได้บุญตลอดได้บุญ
อาหารจะได้ดูไหมล่ะเอ้ยอาหารจะได้กินไหมล่ะ
เออ อันนี้ขอเสริมอยากแบบเวลาอยากได้ชุดอะไรก็แบบอุ้ยเห็นเรียงกันเป็นตับให้เลือกเลยล่ะเลือกใส่ได้เลยล่ะ
เลยล่ะ
มีคนปัดกวาดเช็ดถูตลอดไม่ต้องอยากใกล้ไม่ต้อง
ไม่ต้องอยู่แบบสกปรกเหมือนพวกนี้เนาะ
ใช่
โอเค
ธุรกันดารกู
เออ
ของตระกูล
บ้านก็จะได้ตุ๊กตุ่มตุ๊กตา
เย่
ใช่
อ่าอย่างที่เราเห็นน่ะ บ้านบ้านฉันบ้านฉันมีนางรำมาลำให้ดูนะคะตุ๊กตานางรำอ่ะตุ๊กตามาลายอ่ะหรือเราเบื่อเราอยากตามเทรนเข้าฝันสิลาบูบู
อ่า
เข้าฝันไปสิ art toy อยากได้ art toy มาตั้งเข้าฝันไปสิจ้า
เอออ่ะค่ะต่อไปเป็นข้อดีของฝั่งผีหน้าปุเร่ร่อนบ้างค่ะมา
ที่บอกว่าไอ้ชุดมันมีให้เลือกเป็นสต็อก
เออ
ก็ชุดไทยทั้งนั้น ถ้าเป็นผีเร่ร่อนใส่อะไรก็ได้ยูนิฟอร์มฉันคือทำไมอ่ะเป็นผีมันก็มีแบบแฟชั่นป่ะ
เออ เออ จริงๆ
เออเออ
ทำไมต้องชุดไทยอย่างมากนะ เป็นผีบ้านผีเรือนเปลี่ยนได้แค่สี
โอ้ย
เออ
ยูนิฟอร์มเดิมเปลี่ยนแค่สีผีเร่ร่อนถอดก็ได้ใส่ก็ได้
กับข้าวกับข้าวบอกไว้อยากอยากกินทองทองก็กินได้แต่ขนมชั้นขนมติด
นี่ไง
คอ
เออ
นี่แบบไปคาเฟ่แบบ feel แบบคาเฟ่เออไปดูหน้าคาเฟ่ดีกว่าเขาเขาแบบเขาไหว้เปิดเปิดทางแบบเอาเค้กมาบ้าง
เออจริง
เออของกินอะไรใหม่ๆโอ้โหกินแต่ขนมถ้วยฟูถ้วยฟู
จะดูอะไรจะดูนางรำใครเขาจะดูเลยเขาดู Netflix เขาดู
เออเออไฮโซ
เขาอยู่บ้านดูอะไรนั่งดูไม้
เออ
ร่องรอยตอนตู้ตีเขาเผาไปให้หรือเปล่าล่ะโทรศัพท์ไอแพดนะ
เออมีหรือเปล่ามีมันเขา
ดูดูผ้าสามสี
แต่อยากจะบอกว่าแบบผีบ้านผีเรือนอย่าคิดว่าตัวเองดีนะไลฟ์สไตล์การเป็นผีมันดูแก่ไปหน่อย
เออ
มันดูวน loop เนาะ
เขาบอกว่าพวกคุณมอมสกปรกด้วย อันนี้จริงไหมคะ
อันนี้อันนี้อันนี้ฉันขอพูดก่อน
แต่อาบน้ำได้อาบน้ำได้
เอาจริงว่าเราไปไหนก็ได้ไง
อืม
แต่ฉันรู้สึกว่าถ้าฉันเป็นผีเร่ร่อนอ่ะ ฉันจะไปเลือกอยู่ที่ที่มอมทำไม
เออ
ฉันก็ไปอยู่ตึกที่เขายังสร้างไม่เสร็จก็ได้ ก็ไม่ตักแดดตักลมตักฝนอะไร
ใช่
เออก็จริงอันนี้ก็จริง
เออ
อยู่บ้านเดิมๆอะไรเดิมๆผุพังไปตามกาลเวลา
เออจริง
ยิบเปลี่ยนโอ้ยอยากไปดูหลังนี้ก็ไป
เออเนอะ
เออ
ต่อกันที่เราสองนะคะ พูดข้อเสียของแต่ละทีมนะคะ เริ่มกันที่ทีมผีบ้านผีเรือนค่ะ มาข้อเสียของเยทีมหน้าโปะนี่มา
นะคะ อย่างแรกเลยที่ที่บอกว่าอยากกินอะไรก็ได้ เป็นผีเร่ร่อนไม่มีใครเขาไม่แบบเราสามารถไปขโมยของเขากินได้หรอไม่ได้นะเล่ร่อนคือเล่ร่อน
เออ เออ
เขาไม่ได้อนุญาตให้กินเรากินได้หรอ
เออ
มันเป็นของโลกมนุษย์หรือเปล่า
อ่ะอ่ะแล้วเขามีคนเคารพนับถือไหมคะเหมือนพวกคุณ
ไม่มีก็เล่ร่อนไง คือจุดต้นกำเนิดของผีเร่ร่อนคือผีที่ตายโหง ตายไม่ดี ไม่มีใครเขานับถือ ไม่มีใครเขาชอบ
ไม่มีญาติ
เข้าใจเขาว่าผีเร่ร่อนไหมเออหนูเป็นผีแบบผีไม่ดีใครเขาก็รู้อยู่ผีไม่มีสารอะรู้จักไหม
เออ
ใช่ แล้วขอเสริมต่อจากมด
จ้าแม่
คือเรื่องหนึ่งบอกว่าได้กินก็จริง ส่วนมากเป็นอะไรของตกพื้น บอกอุ้ยเพื่อน
พยาธิแดก
มึงก็กินพยาแดกสรุปแล้วไม่ไม่ได้กินอะไรก็ได้กินเนาะแต่ส่วนมากตกพื้นไม่มีใครหรอกเขามานั่งวางของดีๆให้ไม่มี
เออ
ลำบากเหมือนกันเนาะ
และที่บอกว่าพวกฉันได้ใส่แต่ชุดไทย
เออ
ผีวัฒนธรรมค่ะ เออรักชาตินะ
ถูกต้องนะ
ใส่อะไรใส่อะไรได้คือไปหยิบของเขามาใส่เหรอเขาไม่ได้ถวายพวกเธอ พวกเธอเป็นผี ไม่ใช่คนที่จะไปหยิบมาใส่ได้ ต้องเป็นผีต้องมีคนถวาย ซึ่งเป็นผีแล้วเราไม่มีใครถวาย
เออ
ผีไม่ดีไม่มีใครเขาอยากให้
ติ๊กแม่ตะเคียนมาหรือเปล่า
เออ
ที่เอาไปใส่นะ
เออ
เออ
เขาพูดได้ว่าแบบที่บอกว่าเล่ร่อนอ่ะ ก็คือไปที่ไหนก็ได้จริงๆคือไม่ได้นะคือติดอยู่กับที่
ถูกตายตรงไหนอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
ตายตรงไหนก็ตายตรงนั้นไง
เพราะอะไรไม่มีศาสตร์
อย่างเช่นผีตายโหงเลยก็อ่าสมมติรถชนแล้วตายอยู่ตรงนั้นก็ติดอยู่ตรงนั้น
อืม
อีกอย่างเนี่ย
อาจจะไม่ไม่ได้ไปเกิดด้วยอะไร
อีกอย่างเนี่ยเวลาตายปุ๊บเวียนว่ายตายเกิดตายอยู่งั้นโดนรถชนก็ชนอยู่อย่างนั้นตายซ้ำตายซ้อนถึงมึงจะมึงได้เดินเล่ร่อนไปไหนก็ได้ ใช่ มึงก็รถชนอยู่อย่างนั้นวนเวียนว่ายตายเกิด
เออเออ
บุญก็ไม่ได้ทำก็ไม่ได้ ไม่มีใครให้ ไม่รู้จักชื่อ เป็นแบบผีลีนานามอ่ะ
เออ
ตายไปก็น่าเฮียอีกรถล้ม หน้าบ่าคอหักแขนหัก ตาเขียวทุเรศ
ใช่
เออ
มึงดูอย่าง
กระเรร่อน
เออ มึงดูอย่างเขาทำหนังดิทำส่วนมากผีเล่ร่อนทำอะไรเสื้อขาด
หน้ามอม
เออหน้ามอมผมหยิก
ขอ
ยืนเกายืนเกาเกา
ใช่
แล้วจะขอความช่วยเหลือจะเซฮายไม่ได้
ไม่มีไม่มีใครจะ
คนคนขี่รถอยู่เห็นเซฮายข้างหลังตกใจ
กลัว
เออจะขอแบบจะขอติดรถกลับไม่ได้อีกเขากลัวเขาบิดรถมา
ส่วนมากเนี่ยจะทักทายคนอื่นเขาทักดีๆไม่เป็นหรอกแบบโบกมือ
เป็นอะไรเออต้อง
ทำให้เขากลัวทำให้เขาหนุดเสียหลักไปอีก
ตกใจเขาตาย
ไม่เขาเห็นหน้าเขาเห็น
เหี้ยบาปแล้วแบบ
ใจ
ก็ตายมาแทนพวกกูนี่แหละ กูจะได้ไป ก็ตายมาแทนพวกกูนี่แหละ กูจะได้ไป
และที่บอกว่าผีเราเนี่ยเป็นแก่ไปนิดนึง เคยเห็นศาลพระภูมิ modern ยังคะ เคยเห็นยังคะ อาจจะยังไปดูนะใน TikTok อ่ะแล้วเข้าใจคำว่าเล่ร่อนอาจจะยังไม่เคยไงไปดูนะคะ TikTok เคยเห็น
ไม่มีเน็ตไม่มี
ทีมผีเล่ร่อนพูดข้อเสียของทีมผีบ้านผีเรือนค่ะมาเมื่อกี้เขาด่าพวกคุณมาเยอะมากพร้อมหรือยังคะเอามา
เราต้องแก้ก่อนเลยว่าเราไม่ใช่ผีเร่ร่อนแต่เราเป็นผีเอลรอนอ่ะพี่บีทพี่บีทโชว์หน่อย
เอ เอลร่อนยังไงคะเอลร่อน
เมลอนปะ
เออแล้วเขาพูดว่าพวกคุณเนี่ยก็โปกซกมกไม่มีตำแหน่งเนี่ยเอายังไงพวกเขา
โอ้ยคือเป็นผีบ้านผีเรือนฟังอยู่ในไหนฝาบ้าน
เออ
อยู่ในฝาบ้าน
เสา
ฝั่งฝั่งอยู่บ้านมากๆเห็นมากๆไม่มีใครเขาไปอยู่นะคะหนูก็เป็นปูปูดหน้าปูเหมือนกันไม่ต้องห่วงหนูก็เป็นปูปูดหน้าปูเหมือนกันไม่ต้องห่วง
จริง ไม่คือฉันอยากรู้ว่าเขาจะมั่นใจได้ไงอะว่าผีบ้านผีเรือนอะคืออันที่เขาอยู่อะมันจะเป็นศาลภูมิ modern อะเขาจะดวงร้ายได้แบบเก่าที่แบบเขาไปเอาข้างทางมาตั้งในที่บ้านก็ได้
อืมอืมอืม
อืม
อืม
จริงไหมล่ะ
มันไม่ใช่ทุกเรือนทุกบ้านที่จะเป็น modern เนาะ
แล้วอย่างหนึ่งก็ไม่ให้ทุกบ้านว่าจะมีมีเงินซื้อศาลพระภูมิเพราะว่าบางบางหลังไม่มีเลย
บางบางหลังเอาพิเบอร์บอร์ดมาปุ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 เอา
แล้วเขาด่าพวกคุณเนี่ยเอาร่างกายบิดเบี้ยวโดนชนหน้าเละเอาว่าคุณยังไงเนี่ยจะพูดกับ
เล่นพิลาทิสเล่นพิลาทิสชอบเล่นพิลาทิสไม่รู้ทำอะไร
เออน
อนฉันออกกำลังกายเล่นพิลาทิส
เออ
โหน
แล้วเราเคยเห็นในหนังไหมที่แบบว่ามันจะมีร่างร่างที่แบบโดนรถชนกับร่างปกติ
เออ
มันสามารถสร้างขึ้นได้เว้ยแบบมีหน้าขึ้นมาได้แบบอะไรเงี้ยแบบอยากจะมีหน้าแบบปู่หรือว่าแบบปู่อะไรเงี้ยเออ
เออ แต่อีกอีกอย่างหนึ่งนะ ที่ฉันแบบยังไม่เคยเห็นของผีบ้านผีเรือนคือ ฉันยังไม่เคยเห็นผีบ้านผีเรือนที่แบบว่าอายุน้อยอ่ะ
เออ
คือฉันเห็นแบบผมขาวหัวขาวทั้งนั้นเลย คือคือฉันยอมรับไม่ได้กับความแก่นะฉันไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นใครที่ไหว้ผีบ้านผีเรือนอายุยี่สิบนะไม่มี
เออ
แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะเราอย่าแบบไปยึดติดว่าอุ้ยเราไปหลอกเขาบางทีเขาอาจจะอยากเห็นเรานะ เพราะว่าทุกวันเนี้ยพูดจริงๆว่าทุกคนอยากได้คอนเทนต์ ถ้าฉันเจอผีเนี่ยฉันก็อุ้ยยอดไลค์เนี่ยมันก็จะกระหึ่มแล้วฉันก็อยากแอบเห็น
ราคาผีเนาะ
จริง คือบางคนนะอยากเจออยากเจออยากถ่ายคอนเทนต์ไม่เจอนะ ฉันแบบไปทักทายเขาอาจจะเห็นมากกว่าก็ได้ แต่ถ้าผีบ้านผีเรือนนะมันแก่เขาจะคิดว่าเออเมคขึ้นมา
ถ้าเขาอยู่อยู่คอนโดทำไงสมมติว่ามีอย่างงี้ไหม
ไม่มี
เออ
คอนโดคอนโดจะอยู่ยังไงตั้งศาลพระภูมิ
เออ
แค่ที่นอนอะเปิดไปก็เจอเตียงละไม่เจอศาลพระภูมิไม่มีที่อยู่
ไม่กี่มีมีไม่กี่ unit เอง
อยู่นะไปอยู่นะทางทางหนีไฟ
เอาจริงๆนะคนที่เป็นผีบ้านผีเรือนเนี่ยเขาจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร baby boomer อะ
ถูก
มันจะเป็น gen นั้นไปแล้ว
ยิ่งยิ่งกว่า baby boomer
baby เลยนะ
มากมากกว่า baby boomer อีก
โทษนะโทษนะโทษนะ เพราะอย่างนี้ไงมึงถึงตายไวไงไม่มึงเป็นคนแก่ไง
โอ้ยฉันไม่ได้เป็นนี่ตะส่งเฝ้าสมบัติอยู่อย่างนั้นตายแล้วก็ตายเลยเราละทิ้งทางโลก
แล้วบางที่เขาไม่เป็นของเซ่นไหว้ที่เขาตั้งไว้เล่นนานๆแล้วทำไมทำไม
บางทีถวายของปลอมยังโง่กิน บางทีถวายของปลอมยังโง่กิน
เออ
จริง
อันนี้ก็จริง
คือ
จริงกันก็จริง
กินเข้าไปได้ไงพลาสติกติดคอ แล้วดูแฟชั่นเมื่อฉันแต่งตัว
เธอรู้ปะ
เออฝั่งนู้นแต่งอะไรชุดพยาบาลตายเป็นเฝ้าโรงพยาบาล
อยากเป็นคุณหมอเป็น
เออ
เราที่โรงพยาบาล
เคยเห็นอันนี้ปะแบบอ่ะเป็นผีบ้านผีเรือนใช่ไหมมันจะมีจุดธูปจุดเทียนไหว้ใช่ปะ เคยเห็นธูปปลอมไหมที่กดสวิตช์อะโอ้โหมันได้ feel ตรงไหนบ้านหลังแค่นี้อะไรสิบตัวสิบห้าตัวอยู่ทำไม
แล้วพวกเราไม่ต้องไม่ต้องจุดธูปให้มันแบบเป็นโลกร้อนนะพวกเราคุยได้เลยไม่ต้องมานั่งจุดธูปรอไหว้กันโอ้ยกว่าจะถึงพอดีหมดธูปหมดอดกินแล้วอิ่มยังไม่ได้อิ่มเลยยังกินไม่อิ่มเลยธูปหมด
ทุกหมดบอกเขายกไปกินที่อื่นละ
เออ
เจ้าของบ้านยกไปกินแล้ว
เทสังมังคลาจายามิอาหารที่เหลือขอเป็นทานให้ลูกช้าง
เออ
ไปโรงพยาบาลบ้างนะตรวจไขมุงไขมันเบาหวานเบาหวานอะ
งั้นตรวจฝั่งนู้นก่อนเลยค่ะงั้นตรวจฝั่งนู้นก่อนเลยค่ะ
ไว้หมูไว้ไก่สัตว์ตายายแต่ตายายไม่มีฟันนี่เคี้ยวแล้วนะ
เออ
ต่อไปเริ่มกันที่ราวสามนะคะ เถียงโป๊แตกมาค่ะ เริ่มที่ฝั่งผีบ้านผีเรือนก่อนเออ
ก่อนอื่นเลยนะ
เออ
สาเหตุที่มันตายเนี่ย มันแบบว่าอุ้ยทีแรกก็ฉันก็คิดว่าเล่ร่อนนี่อุบัติเหตุอะไรใด ๆ หรือเปล่า จริงๆ ฟังจากฝีปากว่ายังกระทืบ ชัดๆเลยอ่ะ
แล้วอีกอย่างนะ กูสงสัยอย่างนึงบอกว่ากูตายสมมติกูตายด้วยชุดพยาบาลกูทำงานทั้งชีวิตกูกูใช้กับชีวิตประจำวันมึงยังไงกูก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดสนุกของกูชีวิตอย่างนี้ ไม่เหมือนเร่ร่อนทำอะไร ไม่มี
เออไม่มี
เออ กูยังเฝ้าบ้านดูลูกดูหลานตัวเองดูอะไร ดูรถชน ดู ดูตัวตัวเองตายอีกรอบ
จริงก็จริง
ตลก
แล้วเขาด่าคุณว่าคุณเนี่ยเก็บของเซ่นไหว้ไว้ไว้แบบนานแต่ว่า ถ้าเจ้าของเขาไม่ถวายใหม่คุณก็กินของเก่าอย่างนั้นบางครั้งก็กิน
รักโลกไงรักโลก
เดี๋ยวฟูดเวท
เออฟูดเวท
เราอิ่มบุญไม่ใช่หรอเราจริงๆเราต้องกินข้าวก็ได้เราอิ่มบุญพวกเรา
แต่แกยายเพจจะพูดอะไร
คือหน้าหน้าไม่น่ามีบุญนะคือหน้าหน้าไม่น่ามีบุญนะ คือพวกฉันเนี่ยเป็นอิสระจะไม่ต้องรอสิ่งอาทิตย์อยู่กับบ้านคือถ้าบ้านพังจะสิ่งอาทิตย์อยู่ไหน
ก็เธอไม่มีสิ่งที่สิ่งสถิตไงเธอเป็นคนเร่ร่อน
แล้วมันก็อยู่ไหนอะบ้านพังนะ
เออ
บ้านพังจะไปอยู่ไหนก็นอนอยู่กับ
บ้านพังเราก็อยู่
เหมือนกัน
อยู่แถวนั้นได้บริเวณนั้นเป็นของเราหมด
ใช่เป็นเขตบ้านเรามีโฉนด
อันไหนไหนธโนดจะอื่นสิ
เออ
นี่
ไม่อ่ะแล้วถามหน่อยอยากไปที่อื่นบ้างไหม
เออ
อยากเขาก็ชวนเราไปเขาก็ชวนเราไปได้
ไม่จะชวนไปยังไงเธอยึดติดกับเธอยึดติดกับศาลพระภูมิก็ต้องเอาศาลพระภูมิใส่กระบะไปหรอไปทะเล
ไม่ไม่ได้ยึดติดกับศาลพระภูมิค่ะแม่ เป็นแค่ที่อยู่อาศัยนะณจุดณจุดนั้นหรือเปล่า เวลาไปเที่ยวที่ไหนบอกว่าอุ้ย อะไรวะนะตายายปกป้องปกป้องลูกด้วยอ๋อขึ้นรถหลังสิ
ไม่เรื่องนี้คือพวกเธออะก็คือแบ่งชนชั้นแล้วก็ได้รับการชีตไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าพวกฉันอะชีตผีเร่ร่อนทุกตัวเท่ากัน
จะทีได้ไงในเมื่อเธอไปแย่งของเขากิน
เออ
เขาถวายให้หรือเปล่า
แบ่งแบ่งแบ่ง
ชื่อตัวเองติด
เขารู้จักเขาแพ้
คนละคำ
เออแชร์เขาจะ
แชร์คนละครึ่ง
แบ่งคนละคำแล้ว
มึงลองดูเลยแก้วน้ำมันเนี้ยสามคนช่วยกันดูด
อ่ะมึงอ่ะเป็นผีแล้วเราจริงมึงแชร์ผีเป็ดยังไงมันแดกได้ไหม กินได้ไหม
ก็เขา
เคี้ยวให้ก่อน
อ๋อเคี้ยวให้ก่อน
เคี้ยวให้ก่อน
แล้วพายน้ำอ่ะกินอะไรกินอะไร
ต้องใช้หลอดไงเอาปากจุ่มไปเลย
อ๋อโอ้ถือว่าเท่าเทียมอันนี้ยอมรับยอมรับ
กระทงนึงอ่ะได้เยอะไหมเซตเป็นโตมึงอ่ะหรือเปล่า
อ้าว
แล้วแบ่งกันแดด
เออทำ
ไม่เอาได้คนละกระทงใช่ไหมได้อาหารไม่เหมือนกันก็ล้อมวงดิกินข้าว
เออ
เอาแล้ว
กระทางสี่แพร่งอะเคยเห็นไหมที่มันนั่งลุมแดกยังไงกระทางสี่แพร่งอะเคยเห็นไหมที่มันนั่งลุมแดกยังไง
ก็ request ได้ว่า อ่าในครั้งนี้ถ้าจะมาถวายให้ผีเร่ร่อนอย่างพวกฉันขอช้อนพลาสติกก็ได้คนละคัน เออ
ก็จริง
ไม่ต้องมานั่งจกนี่ตะเกียบรู้จักไหมหนู
อ่ะกินยังไง
บ้านผีเรือน
ทำไงทำไงตอนกินทำไงทำไง
ก็อย่างงี้ก็กินกินนะสมมติว่า
เออเหมือนเลย
ก็แชร์
อันนี้นะ ถ้าเทียบนะ ระหว่างผีบ้านกับผีเร่ร่อน มึงนึกถึงหมา หมามีบ้านกับหมาหมาหมาจร
เฮ้ยพูดอย่างนี้ไม่ดีนะ no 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 you you
ไม่เปรียบเทียบกัน
นี่เป็นลี่นะที่นี่
เห็นภาพ
เออ
ตอบมาเป็นสรุปนะคะว่าทีมไหนใครชนะนะคะ ก็เสมอนะคะ เออก่อนปิดรายการนะคะ เราจะมีการแสดงของคุณมดด้วยค่ะมีเพลงอะไรมาฝากไหมเกี่ยวกับพารวันฮาโลวีนเออฝากฝากให้คนดู
ซิงเกิลนะ
หนึ่งสอง
สามไป
ไอ
ฉันรู้
ฉันจะเห็นมาก่อนที่ได้รอนตายโหงตายมานาน
และก่อนจบนะคะ พี่บีมีกรมาฝากด้วยมา
ก่อนอีกแล้ว
มันบอกกันอยู่แล้วแก่ๆอะไรอย่างเงี้ยแบบผีบ้านผีเรือนบอกแล้ว
อ่ะกรอะไรกรอะไรมา
สมใดสาวกศาสดา
โกน
ก่อนก่อน
ผีเอ่ยผีน้อยลอยลง
อ่า
อยากจะคมต้องดมอะไรสักอย่าง
อ่า
ชมอะไรอ่ะ
ไอผีกระดูกอัดเม็ด
อ่าอ่าอ่า
ไปจบอัน
อยากจะเด็ดมาดมชมแสงจันทร์
นะคะต่อไปเดี๋ยวมีต่อกรจากคุณเจค่ะ
พวกเราอยากกินโคเรียดอง แมงกะพรุนหัวกระสุนที่จริงนั้นมาจากน้ำคลอง
เออแล้วก็ขอบคุณร้านนะคะ
ฉันรักมะพร้าวไหหนานฉันรักมะพร้าวกับไหหนาน
ไหนน่ะอะไร
วันนี้นะคะ เราก็ขอขอบคุณสถานที่นะคะ คือแอนตี้ยี่สิบแปดนะคะเขามีทั้งน้ำและอาหารที่โคตรจะอร่อยนะคะ อร่อยอยู่คนเดียวกินยังไงกินท่ากินท่ากิน
อันนี้อันนี้กินแบบผีเร่ร่อนที่แบบมีช้อนนะ
เออ
ไม่ต้องใช้มือเหมือนที่บ้าน
อ่า
แล้วถ้าแบบไม่มี
ไม่มีให้
ใครเผาช้อนไปให้อ่ะ
เออ
อ่า
ฉันทำไม่ได้ฉันไม่เคยเป็นผีบ้าน
ใครเผาช้อนไปให้อ่ะ
อย่าลืม
แล้วก่อนจบนะคะ คุณมดมีคำคมมาฝากด้วยค่ะ
คุยอ่ะ
กูอีกแล้วแป๊บนึงนะขอคิดก่อน ผีที่ดีนะคะ คือผี ผีไหหนานได้กินมะพร้าวกรอบทุกวัน ฉันรักมะพร้าวกรอบแห่งไหหนาน เคยดูว่าใน TikTok
เคยเคยเคย
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบแล้วนะคะ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ ที่จริงน้ำดองนั้น
ว่าจะแบบ
มันเอามาจากน้ำคลอง
อย่าลืมไอ้นี่นะ ขอบคุณสถานที่นะ
ขอบ